ลิงพี่น้อง สลิงหลดปันจัน สายมันแตก เก้า สายเก่า แตก นี่นี่สายไม้ สายไม้ <coughs> เปลี่ยนสลิงบ่ซัก อ๋อมันนี้จะได้ไปอยู่จะได้ออกงานอยู่บ่มันนี่ คาดว่า เนาะบ๊ายบายบ่หรือเที่ยง หรืออีก โอ้ช่าง ระดับ นี่ ช่างช่าง ช่างอันมันนี้อันที่ได้ บ่มันนี่ บ่ช่าง <laughs> ทำเงินได้สร้างไอ้อันลายมือได้บ่ออกงานนี่ เออลายมือได้ได้ ด่วนได้ช่างไอ้ อันน็อตบ่โอ้โหกุญแจเบอร์ใหญ่แท้ <laughs> กุญแจ เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนั้นมันหวานตัวนั้นมันหวานตัวใต้มันหวาน ตัวนี้ตัวนี้ เออ ใต้มันหวาน ระดับสร้างมืออาชีพเนาะ นี่สลิงได้สลิงใหม่แล้ว สลิงนั้นเป็นยังมันคือแตก มันมันดึงเสาสะพานเนาะเสาสะพานใหญ่โพด ฮะ
ปุ๋ย
เออมันเป็นพุยแหละมัน มันดึง
รายงานแล้ว
รายงานมันดึงเสาเสาเสาสะพาน ดึงเสาสะพานอยู่ข้างโคนเหรอวะ มันเลยแตก รอกงานหลายมือเลยพี่น้อง
มีเงินใช้แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหาเงินใช้ มือวินเพิ่นว่า ผมแม่นมือครับแต่มือวินเป็นวิน เออ ขับรถวินเพิ่นว่าขับรถตอกนี่ บ่อน นี่ รถคันนี้ครับรถ ครับคัน ครับ ตา กินแล้ววะ แล่นขวาอยู่นี่แหละ เนาะ คิดเบื้องแน่ ในรอบปีบ่ได้ขึ้นจักเทื่อ แก้ไปแล้วนะ โอ้ แบบนี้ ตลา นี่ โอ้เป็นละละแต่งโพด จังว่ามือวินเนาะ พัดลมแอร์ตัวนะโอ้ยมีมีฮอตแอร์ เบิ่งเอาพี่น้องพัดลมแอร์ <laughs>
นี่เป็นไปได้
พัดลมแอร์เด้อนี่ โอ้มีแอร์เด้อรถคันนี้ เครื่องอะไรเครื่องสามพัน โอ้เครื่อง สามพัน โอ้ทางเครื่องมือ มีคน
เอาละเอาละ
แต่สลิงใหม่คล้ายๆอยู่ ไหนมันบ่มันใหญ่กว่าใหญ่กว่า โอ้แต่ เนาะแต่ มันใหญ่นี่
นะครับหมุนได้บัตร
ฮะหมุนหมุนหมุน นะ ให้มือวินเพิ่นหมุนรวมหมุนเนาะ หมุนแบบใด เอา เอา อ๋อหมุนหมุนหมุนแล้วว่า โอ้อันนี้คือบ่อนครับเพิ่นครับนี่ บ่อนครับเพิ่นยืนครับ อ่ะหมุน หนีบมือได้ ค่อยซอยอย่างเจ้าบ่ได้ได้มันหนีบมือฮะค่อยเฮ็ดบ่เป็น <laughs> เครื่องจักรกำลังทำงาน เรื่อยๆว่าม้วนเข้ามานี่ ม้วนเข้ามาไว้แบบนี้ ยาวเนาะ ร้อยเมตรนะฮอดบ่ร้อยเมตร เออ ร้อยเมตรเนาะ ดึงง่ายอยู่ดอกสลิงไม่เขาดึงเขาดึงไปเอาเสาง่ายอยู่ สุด โอ้ตัวเบรกมัน ตัวล็อกมัน อ๋อ เกียร์มัน เอาขับเลยแบบนี้โอ้ ฮะ <coughs> ไม่อยาก
ถ่ายทอดสดนี่นะ
ว้า ถ่ายทอดสดได้ โอ้ ท่านกุ้งท่านกุ้ง ใส่เก้ามันพี่น้อง ใส่เก่า ร้อยเมตรเอาว่าว่าห้าสิบนี่ละบ่ฮอดร้อยหรอก โอ้โหเปลี่ยนมือแล้ววะเปลี่ยนมือครับวะ มือครับแล้วอันนี้ก็มือวินคือกัน <laughs> เมื่อเสียแห้งกำลังย่างมา เสียแห้งฮะ เป็นหยัง
ประยุทธ์มันเรียกที่ว่าประยุทธ์
เออเออประยุทธ์
ประยุทธ์
เออประยุทธ์นี่แหละเป็นหยังอันนี้
ยัก
เออ เสียแห้งสุดเก่าสุดเดิมอีกแล้ว
เดิมสุดเดิมครับ
โอ้
สุดเดิมครับสุดเดิมครับ
สุดมานสุดหากิน
สุดหาเงินครับ
เออสุดหาเงิน
สุดจ่ายเงินอยู่เรื่องครับ
ไอ้หนุ่มรูปหล่อที่สุดในโลก เสียแห้งพี่น้อง ตอนนี้รีวิวเอาเอารถขึ้นรถมาดิ
รถรถไปแล้ว
เออจะไปแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ตามผมมา ติดเครื่องอารมณ์ก่อนพี่น้องติดเครื่องอารมณ์ก่อน เอา รถค่อยคือบ่ได้ปลดเกียร์ซะ เอา ใครมาเข้าไป ย้ายรถพี่น้องย้ายรถ ย้ายรถจากโรงงานไปหน้างานนะครับเด้อ ไปบ้านโพนก้างป่าครับบ้านโพนก้างป่าใกล้ๆล่ะเลยซีวิซ่าไปนี่แหละครับ โพนก้างป่า ปลอดภัยครับปลอดภัย นอน